คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมา เล่าเรื่องเกี่ยวกับการลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่ครั้งแรกของประเทศออสเตรเลียละกัน เรื่องมันมีอยู่ว่าวันที่หนึ่งมิถุนาค่ะ ใครๆหลายคนก็ต้องอิจฉา เบซิลกับฟรีดาทอนที่พวกเขาเนี่ยถูกรางวัลลอตเตอรี่ค่ะ เป็นมูลค่า หนึ่งแสน ปอนด์ ซึ่ง ถ้าเทียบกันในวันนี้ ประมาณ สามล้านดอลลาร์ ถือว่าเยอะมากนะในช่วงนั้นน่ะ และในยุคนั้นค่ะ ผู้คนไม่สามารถใช้สิทธิ์เอ่อความเป็นส่วนตัวในการที่จะไม่เผยแพร่ข้อมูลของตัวเองลงหนังสือพิมพ์ได้ ดังนั้นหน้าของเบซิลก็ถูกพาดหัวข่าวลงไปในหนังสือพิมพ์พร้อมกับข้อมูลเลยค่ะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของคดีนี้ค่ะ หนึ่งเดือนต่อมาค่ะ ลูกชายเกรมทอนเขาก็จะไปโรงเรียน เขาก็เดินออกไปที่แถวแถวบ้านเพื่อจะไปรอจุดจุดหนึ่ง เพราะว่าเด็กชายคนนี้เขาต้องไปรถผู้ปกครองอีกคนหนึ่ง คือเอาง่ายๆคือเหมือนติดสอยห้อยตามกันไป ก็ไปด้วยกัน แต่วันนั้นค่ะ ผู้ปกครองขับมาไม่เจอเกรมทอนค่ะ ก็เลยแปลกใจว่าอ้าวอาจจะอยู่ในบ้านหรือเปล่า เธอก็เลยขับรถกลับเข้าไปในบ้านบ้านคอน พ่อแม่ของเขาก็บอกว่าลูกเขาก็เพิ่งออกไปแล้วนะ เป็นไปได้ยังไงทำไมไม่เจอ เขาก็บอกไม่เจออ่ะ งั้นลองไปถามครูที่โรงเรียน ครูก็บอกว่าวันนี้ยังไม่ได้เจอเลยนะ เกรมทอนไม่เห็นมาโรงเรียนเลย อ้าว สร้างความกังวลใจให้กับพ่อแม่แล้วค่ะ ว่าอยู่ดีๆลูกชายหายไปไหน ก็เลยเกิดการแจ้งความค่ะ แจ้งความไปว่าลูกชายเนี่ยหายตัวไปนะ หนึ่งชั่วโมงถัดมาหลังจากการแจ้งความไปค่ะ ได้มีโทรศัพท์ลึกลับโทรเข้ามาหาครอบครัวทอนค่ะ บอกว่าให้นำเงินมา สองหมื่นห้าพัน ปอนด์เพื่อมาแลกกับลูกชาย ไม่อย่างนั้นลูกชายเนี่ย จะโดนจับให้ฉลามแดก อ้าว ก็เรื่องก็ใหญ่โตสิคะ ถือว่าในณตอนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อน ตำรวจก็เลยเกิดการตามล่า ห้า สัปดาห์หลังจากการหายตัวไปของเกรมทอนค่ะ สุดท้ายก็ได้จบลงอย่างน่าเศร้า เพราะว่าวันที่ สิบหก สิงหาค่ะ ศพของเกรมทอนเนี่ยถูกพบทิ้งไว้ที่บนที่ดินร้างว่างเปล่า สภาพศพเนี่ยถูกปิดปากแล้วก็ถูกมัดมือมัดขาไว้ พร้อมกับถูกห่มไปด้วยผ้าห่มลายสก๊อตอยู่ยังอยู่ในชุดนักเรียนที่ไปโรงเรียนวันนั้นอยู่เลย เออมีการคาดคะเนค่ะว่าเด็กชายน่าจะเสียชีวิตหลังจาก หายตัวไปเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว แต่โชคยังดีอย่างคือคนร้ายเนี่ยมันทิ้งหลักฐานไว้ค่ะ จนทำให้ตำรวจเนี่ยจับกุมได้ เอาจริงดิ ค่ะสุดท้ายสืบไปสืบมาก็ได้ตัวการค่ะ แบรดลีย์คนร้ายที่สังหารเด็กชายเกรม พยายามที่จะหลบหนีค่ะ แต่สุดท้ายตำรวจเนี่ยก็สกัดกั้นไว้ได้ค่ะ เขาสารภาพค่ะว่าเขาได้ลักพาตัวเด็กชายเกรมทอนไปจริง แต่เขาได้เอาเด็กเนี่ยไว้ข้างหลังรถ แต่จู่ๆเมื่อเขาลงมาดูเช็คเด็กอีกทีหนึ่ง ก็พบว่าเด็กไม่หายใจแล้ว แต่ผลชันสูตรได้ออกมาค่ะว่าเด็กชายเนี่ยถูกของแข็งฟาดเข้าที่หลังกะโหลกค่ะทำให้กะโหลกหักค่ะ แล้วก็มีรอยฟกช้ำ สุดท้ายเรื่องก็ถูกดำเนินคดีค่ะ อีตาแบรดลีย์นี่ก็ ถูกจำคุกเพียงเจ็ดปี และหลังจากคดีนี้จบก็ได้มีกฎใหม่เกิดขึ้นมาค่ะว่า หากใครที่ถูกรางวัลในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลของตัวเองได้ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆค่ะที่นำมาเสนอให้ค่ะ หากใครชอบเรื่องราวแบบนี้นะคะ กดไลค์กดติดตามไว้เลยค่ะ เราพร้อมที่จะนำมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านคุณเลยค่ะ